รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
กดไลค์ กดติดตาม ไม่งั้นโดนแองจังทะลวง แองจัง
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็คสิบแปดบาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่ายี่สิบห้าบาทพร้อมแบงค์เขียวหนึ่งแบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค วี ไอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเท่านั้นจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
สายฟรีวันที่ สิบสอง ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันนี้ต้องขอบอกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาให้เรามีกำลังใจการเล่นว่ะ อาชิลามาดา ยูอาร์น้องชายและนี่ก็คือภาพหลุดของอาชูราโหมด ยู อาร์ ที่ว่ากูจะรั่ว อะไรวะเนี่ยฮะพี่ดำใครมาเป็น fan art ครับอยู่ดีมาทำพี่ดำผมแบบนี้นะฮะมาปลอมเป็นตัว ยู อาร์ แถมแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นะมีแต่คอมเมนต์บอกว่า จี เอ็ม คิดอะไรอยู่เนี่ยอยู่ดีเอาพี่ดำมาแต่งตัวอะไรแบบนี้สรุปว่าเป็น fan art แต่แม่งทำเหมือนจัดจนคนอื่นเชื่อน้องชายอูจะรั่วมาเอาดีๆเอาจริงๆแล้วและนี่ก็คือโฉมหน้าของอาชูรามาดา ยู อาร์ ที่แท้ true ที่กำลังจะมาในเซิร์ฟเวอร์จีนต้องบอกว่าโอ้โห โคตรแข็งโคตรเท่โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายน้องชายโคตรเจ๋งพี่โคตรชอบเลยครับ character ดีมากเป็นแบบว่าฮิปฮอปฟังเพลงครับถือลำโพงแล้วมันเท่มากๆเดี๋ยวให้ดูท่าโจมตีแล้วน้องๆจะบอกว่าโอ้โหพี่ผมไม่จัดไม่ได้แล้วตัวนี้รู้เรื่องนี่มัน รีราสุดโลกโชคช่วงชัชวาลเร้าใจเวอร์วังอลังการงานสร้างสดใสโชติช่วงชัชวาลสว่างไสวอันตรายไปทุกที่โคตรเท่ครับท่าโจมตีของอาชูราโหมด ยู อาร์ นะโอ้โหต่อยรัวๆบ่ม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 โอ้โหอย่างเท่ แต่เหมือนจะเป็นโจมตีสองเป้าหมายแนวลึกนะครับแถวหน้ากับแถวหลังนะเดี๋ยวลองดูอีกทีอีกทีนึงตีสองเป้าหมายโอเค แต่ไม่รู้ว่า damage จะขึ้นอยู่กับเลือดหรือว่าขึ้นอยู่กับโจมตีแล้วก็พลังโจมตีหรือ skill จริงๆเป็นอย่างไรครับรู้แค่ว่ามันซื้อใจพี่ไปแล้วอะพี่เอานะพี่ว่ามันเท่มากเลยเออมัน character ดูดีกว่ากลุ่มดาวเยอะอะสภาพกลุ่มดาวไก่แจ้จีน้อยยังติดตาตรึงใจอยู่เลยอันนี้ดีสุดครับจัดแน่นอนครับอาชูราโหมด ยู อาร์ ถ้าเกิดว่าจะมาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมิถุนากรกฎาสิงหาประมาณสิงหานู่นน่ะทนเล่นอยู่แล้วเดือนแห่งวันแม่จะขอวันแม่นะฮะและเติมอาชูราโหมดกระโดดใส่หน้าคุณโอเคก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ทำให้เรามีไฟในการเล่นต่อเพราะว่าอยากได้จาดจาดครับเท่กับราชาทะเล ยู อาร์ อีกอะดวงแม่งดีจัดนะฮะวันนี้วันที่ สิบสอง ของซาวาเปิดเราก็ยังคงเป็นกระสอบทรายประจำเซิร์ฟแถมเป็นที่โหลประจำกิวอยู่นะครับอันดับในเซิร์ฟเวอร์ของวันนี้เราอยู่ในอันดับที่ สามร้อยยี่สิบหก ของซาวาพลังยกอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ครับถึงว่าขึ้นมาไวนะเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ สามร้ ห้าสิบ นะครับ ด้วยพลังแห่งอันดับโหลเบอร์โหลของกิวทำให้เรามีแรงผลักดันครับ ส่วนกิวของเราตกจัด เฮ้ย ไม่ใช่บอพี่ใช่ไหม เฮ้ย กิวอัศวิน อย่าบอกนะทำไมอันดับตกแบบนี้ ไม่ใช่เพราะราชาเกมพวกนี้อยู่อันดับที่โหลในกิวหรอกนะยังหรอกนะยังหรอกนะ พลังเราเท่าไหร่ครับ พลังเราสามแสนห้ามันต้องมีคนโหลกว่าเราสิ เราไม่ยอมรับหรอกว่าเราจะโหลสุด พี่เอ็มยังสามแสนแปดอะพี่เอ็มนี่สายฟรีเหรอ เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่เติมอะมาเล่นชิวๆนะ เออ มีใครต่ำกว่าสามแสนห้าไหมครับ มีใครให้ต่ำกว่านี้ไหมไม่มี เรากระจอกสุดในทีกิวอืมกูจะรั่ว กดดันละ เดี๋ยวไปวัดวัดพลังก่อนสิ ถ้าเราสามารถอัพพลังเพิ่มมากกว่านี้ ถ้าเราขึ้นพลังได้อีกแค่สองหมื่นขึ้นที่หนึ่งนี่เป็นเพราะเราเหรอนี่ โอ้ my god เป็ดครับ จะไม่คิดให้พี่แก่ตัวบ้างเหรอ ตัวพี่เนี่ยเป็นสง่าราศีดูดี มีอนาคต อย่าเพิ่งเตะพี่ออกจากกิวเลย น้องชาย สายฟรีก็ต้องช้าแบบนี้ครับ เพราะว่าพอเลเวลเราไปช้าเนี่ย มันก็จะตามคนอื่นไม่ทันในช่วงแรกๆ แต่ว่าหลังๆที่เลเวลเราตามทันแล้ว พลังก็จะตามมาเองครับน้อง อย่างวันนี้เนี่ยพี่จบที่เลเวล ห้าสิบสาม นะครับ อยู่ที่ เก้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะ อีกพันกว่าๆจะอัพ วันนี้ไม่น่าอัพ เพราะว่าทำ quest ทุกอย่างหมดแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีแจกช็อกโกแลตนะ ประจำเวลา เดี๋ยวเวลาค่ำเนี่ยมีแจกช็อกโกแลตอีกอันนึงแล้วก็ไม่ได้ครับ เนี่ยไม่น่าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช็อกโกแลต ก็อาจจะเฉียดๆในการอัพ อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะได้เลเวล ห้าสิบห้า นะ หวังว่าพรุ่งนี้จะได้เลเวล ห้าสิบห้า ครับ พยายามกันต่อไป ที่เลเวลช้าแบบนี้เพราะว่ากงล้อพี่เอาเพชรรัวๆด้วยไง พี่ไม่ได้เอาช็อกโกแลตเหมือนใครเขา ไม่ได้เอาของทองเพิ่มพลังเหมือนใครใครเขาครับ เก็บเพชรรัวๆเพื่อเอาตั๋วดำครับ ซึ่งตั๋วดำอยู่กี่วันเอ่ย เด็กเดินช้าจังเลย จากกระพาเด็ก ตั๋วดำอยู่อีกประมาณวันถึงสองวันนะ ตั๋วดำตอนนี้เก็บทั้งหมด เจ็ดสิบ ใบแล้ว อย่าลืมมากดไอ้กิจกรรม หนึ่งร้อย ตั๋วดำด้วย เอากดไปแล้วแฮะวันนี้ กดไปเรียบร้อย เอ่อ ความจริงนะละครจะซื้อแล้วนะ พี่ว่าพี่ทยอยซื้อเลยดีกว่านะครับ อ่า ช็อกโกแลตเนี่ยเรากดไป ห้าสิบสอง ครั้ง เดี๋ยวจะกดเพิ่มให้ได้สองครั้ง แล้วก็กระป๋องม่วงเนี่ยกดไปสองครั้งครับ วันนี้ก็อยากหาของเพิ่มเติมให้พลังมันดีดอ่ะ ถ้างั้นแม่งเป็นกระสอบทรายประจำเซิร์ฟ สภาพมันไม่กระสอบทรายหรอก สู้ชนะอยู่แหละ แต่ว่าพลังมันน้อยไง เออ เดี๋ยวเราซื้อให้ได้มากที่สุดก่อน ซื้อไปสัก สี่พัน เพชรดีไหม สี่พัน เพชร โอเค สิบเก้า อัน ยี่สิบ อันไปเลย ตึงตึงบอม ซื้อตุนไว้ก่อนครับ จนทำให้ตอนนี้ตั๋วดำของราชาเคกี้ผู้นี้มี เก้าสิบ ใบฮะ อย่าให้กูเจอคอมเมนต์นะพี่ครับพี่ครับผมมีตัวดำสิบล้านเก้าแสนแปดหมื่นใบผมทันราชาทะเลไหมครับกูจะหลุด และยิ่งตอนนี้มีด้วงภาพหลุดออกมานะ ด้วงมาตัว ยู อาร์ แล้วมีมาบอกแน่นอนพี่ครับผมเก็บตัวดำตอนนี้ทันด้วง part สองไหมครับกูจะหลุด อย่าถามแบบนั้นนะฮะเล่นไปก่อนแล้วกันนะฮะด้วงอ่ะมันอีกไกลเล่น meta ราชาทะเลก่อนอนาคตค่อยไปผสมผสานก็ได้แล้วถามว่า part สองทันไหมถ้าจะเก็บมาทันแต่มันจะเป็นกระสอบทรายยับยับจัดช่วงนี้กิจกรรมบาคุโกเราได้ลูกแก้วของบาคุโกมาไว้ในครอบครองเรียบร้อยแต่มันก็คงจะเป็นสิ่งที่เฝ้าคลังไว้แบบนั้นไม่ต้องเอาออกมาใช้และเตือนน้องๆว่าอย่าผสานร่างเอาบาคุโกมาใช้มันไม่เก่งมันไก่จ้าแนะนำว่าให้เก็บหินปีศาจไว้แล้วก็รอตัว ssr บวกที่ใช่ในตู้ตัวม่วงตัวอะไรก็ได้ครับในตู้ตัวม่วงที่เราสามารถผสานได้อะและเอามาเล่นได้อันนั้นน่ะดีที่สุดแล้วเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นราชาทะเลอีกาสนายหรือซอมบี้แมนแฟตประกายเกลือได้หมดทุกตัวครับนะฮะแต่ไม่ต้องมาถามบอกพี่ครับผมสุ่มได้ลูกแก้วซอมบี้แมนนะฮะผมสุ่มได้ลูกแก้วแฟตผมสุ่มได้ลูกแก้วซิลเวอร์แฟงเล่นดีไหมครับน้องหินมีเหรอถามจริง ถ้าหินมีแล้วประสานเลยถ้าหินไม่มีก็ไก่แจ้เปิดตัวเหลืองเปิด figure ก่อน เผื่อมันจะได้พลังให้มากกว่านี้ตอนนี้รู้สึกกดดันครับเป็นอันดับสุดท้ายเบอร์โลของกิว โอ้โหจะรั่วกูจะหลุดไม่ได้อะไรอีกก็ปลด figure ไม่ได้อีกโอ้ยไก่จัด ก็ถ้าเกิดว่าอยากดันพลังเยอะนะมีหลายคนถามนะครับถ้าเกิดแรกๆเนี่ยอยากให้พลังไปไวพี่ว่าของม่วงสำคัญสิ่งสำคัญก็คือเลเวลครับพอเลเวลมันเปลี่ยนเนี่ยมันจะปลดล็อกด่านเยอะแยะมากมายเลยนะมีทั้งโรงยิมพวกเนี้ยนะฮะที่เราเอาพวกเศษหนังสืออะไรมาอัพเนี่ยพอถึงขั้นแล้วเราก็ได้พลังเยอะขึ้นหรือแม้แต่ห้องวิจัยก็ตามห้องวิจัยเนี่ยพอเขามาก่อนเนาะเนี่ยใครที่เลเวลห้าสิบห้าแล้วสามารถปลดตัวคอได้อีกตัวหนึ่งพลังก็ไปไวกว่าพี่ครับรวมไปถึง figure ใครที่มีทรัพยากรเป็นสายเติมเนาะเติมเหมือนขั้นเทพแวะโฆษณาได้หนึ่งแล้วเอาตั๋วมาสุ่มนะฮะได้ตัวดีๆตัวใหม่ๆเนี่ยก็สามารถมาปลด figure ได้ทุกวันทุกอย่างเนี่ยสำคัญหมดแล้วก็ทำให้พลังไปไวแต่สายฟรีถามว่าทำไมถึงยังเล่นได้อยู่เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อสายเติมเขาได้ตัวนี้ไปแล้ว แล้วไงต่อเขาก็ได้ไปแล้วแต่เมื่อสายฟรีได้เมื่อไหร่มันจะเป็นพลังเท่าๆกันแล้วนึกออกไหมครับคือการอัพในเกมเนี้ยมันมีวันตันถูกไหม figure เนี่ยมีการอัพตันอันนี้อัพไปห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเขาตันไปก่อนเรานะเหมือนการเติมเนี่ยจะทำให้เราเล่นสะดวกแล้วก็เราไปถึงฝั่งฝันได้ไวกว่าแต่สายฟรีถึงฝั่งฝันเหมือนกันแค่นานกว่าเท่านั้นเองอยู่ที่เรานั้นจะอดทนเล่นได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับอ่ะฝากไว้สายฟรีนะฮะแหมพูดสดิบดีครับสรุปสั้นๆกูไม่มีตังเติมแค่นั้นนะโอเค หัวหน้าเผ่าแอฟริกาไร้เดียงสาแต่ไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้ว สองแง่สองง่ามมัน <laughs> หมายความว่าไงวะสัมผัสผู้ชายที่น่าตื่นเต้นที่สุด แองเจ้าทาล่วงน้องเฮ้ยพอได้ด้วงอาชูราโหมดกระโดดเปิดหน้าคุณ ยู อาร์ เข้ามาแล้วนะครับก็เหมือนร่างนี้แหละแต่ใส่เสื้อผ้า <laughs> เฮ้ยแต่พี่ว่าเท่นะมันอาจจะเป็นย้อมแมวหน่อยๆแต่ใส่ชุดแล้วมันโหดอะและถ้าโจมตีมันดูแบบอลังการอะคือไม่ใช่เวอร์แบบกระโดดตีแต่ว่ามันเหมือนเอาท่าในเกมมาในในการ์ตูนมาใช้ด้วยอะครับด้วงมันก็ตีเร็วกระโดดเร็วแบบนั้นแหละพี่ว่าโอเคนะก็ น่าจะเป็นสายต่อสู้แหละนะสายหมัดนะครับเราก็เอาเตรียมอนาคตใส่ทีมคู่กับราชาทะเลอีกาสนายของเรานะฮะใครอยากจะให้พูดว่าอีกาสนายก็ต้อง donate กันหน่อยนะหรือว่า Super Chat นะครับในคอมเมนต์ก็ได้ครับอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วในวันนี้ครับวันที่สิบสองของเซิร์ฟเวอร์เปิดวันนั้นใครเถียงพี่วะบอกพี่ครับกิจกรรม อี เอ็กซ์ พี คูณสองอ่ะมันมาวันที่สิบสี่ครับน้องมันมาวันนี้นะฮะวันที่สิบสองเนี่ยอย่าลืมมาลงกันด้วยใครกดช็อกโกแลตได้เท่าไหร่กดไปเท่านั้นครับเพราะว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองทบไปในแต่ละวันสมมติว่าวันนี้เรากดช็อกโกแลตเยอะใช่ไหมวันต่อมาเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองที่มันเยอะขึ้นนะอย่างวันแรกเนี่ยพี่แค่หนึ่งร้อยเท่านั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้หนึ่งร้อยบวกหกเจ็ดสองนะครับประมาณเจ็ดร้อยที่เป็น อี เอ็กซ์ พี เสริมขึ้นมาจะทำให้เลเวลของเราไปไวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ชักมั่นใจแล้วว่าวันพรุ่งนี้วันที่สิบสามของลาวาเปิดพี่เลเวลห้าสิบห้าแน่นอนและพอเลเวลพี่ห้าสิบห้า เกมมันก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอันดับพี่อาจจะ เฉิดฉายเวอร์วังอลังการงานสร้างสดใสโชติช่วงชัชวาลขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งร้อยหรือไม่ก็อันดับสองตัวเลยก็ได้เพราะว่าเลเวลห้าสิบห้าครับเขาจะปลดล็อกดาวม่วงไง เออทุกวันนี้ที่คนมันมันพลังไปเยอะกันเนี่ยเนี่ยอย่างคุณพ่อมือใหม่เนี่ยเขาดาวม่วงกันแล้วนึกออกไหมเรายังไม่ดาวม่วงเลยเราแม่งดาวใสแจ๋วดาวขาดาวเหลืองจั๊วหน้าเจี๊ยะนะครับก็รอพรุ่งนี้ทำดาวม่วงให้กับทัตสึมากิอย่างแน่นอนรอลุ้นกันเลยครับอ่ะอัปเดตประมาณนี้วงล้อไม่มีอะไรไม่ลุ้นสายฟรีปล่อยผ่านส่วน support อย่างที่บอกว่าสายฟรีไม่ทันหรอกนะไม่ได้เล่นหรอกหรือว่าสายเติมน้อยก็ไม่ทันครับเก็บไว้ support หน้าก็ได้ support หน้ามายี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ อีกแค่เจ็ดวันเท่านั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ support ใหม่ก็มาแล้วอดทนรอไปก่อนในส่วนของวันนี้กิจกรรม login ได้มาห้าร้อยเพชรครับแล้วก็แน่นอนว่าเราเก็บเอาตัวดำเอาให้ครบก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอวันที่สิบสี่ของซาวาเปิดครับเปิดตัวม่วงรัวๆลุ้นราชาทะเลอีกาสนาย ssr บวก
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
test สาม สอง หนึ่งเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคลิปวันนี้เนี่ยเป็นของวันที่สิบเอ็ดของเซิร์ฟเวอร์เปิดแต่คนดูน้อยจะจัดเลยคนดู สี่พัน เองช่วยกันกดไลค์กดหัวใจแล้วก็ดูคลิปด้วยครับแต่คอมเมนต์ดันเยอะเฉยโอ้พวกแกนี่เม้นต์กันอย่างเดียวไม่ดูเลยเหรอวะเม้นต์ด้วยดูด้วยดิเฮ้ยนะครับขอบคุณคอมเมนต์มากๆเลยคนแรกพี่โกโก้ครับใครวะ นะโกโก้เล่น อาร์ โอ วี หรือเปล่า ผมทำการโร่ ssr บวกผมอยากทราบว่า skill มันยกเลิกไม่ย่อท้อแบบปกติไหมครับ หรือแค่ชำนาญไม่ย่อท้อครับ เซิร์ฟเดียวกับราชาโกโก้ ไม่ใช่แล้วคนละราชากัน เฮ้ยมันได้เปล่าวะ เหมือนจะได้นะ ย่อท้อไม่ย่อท้อปกติก็โดนยกเลิกเหมือนกัน ดีครับ สวัสดีครับสองร้อยใบทันราชาทะเลลึก ยู อาร์ ไหมครับ ความจริงมาขิง เออ แม่งมันรู้อยู่แล้วว่าทันแม่งมีเจ็ดล้านแปดแสนทันไหมครับพี่ อ้าวพูดแบบนี้เดี๋ยวโดน เอ่อไก่กี้เอ้ยถ่วงกิวไก่แจ้งเออดิแม่งอันดับสุดท้ายของกิวเลยโคตรเซ็งอ่ะ พี่ครับเอาเด็กเสร็จเอาราชาทะเลลึก return มิถุนายนหรือว่าเอาอัศวินดีครับเอาตามจริงนะพี่ไม่ค่อยอยากให้เอาตัว return เท่าไหร่นะเพราะมันใกล้ตก meta ยังไงก็ไม่รู้อะเอาอัศวินก็ได้มั้งดีครับพี่กี้นะผมชอบดูพี่อ่านคอมเมนต์โอ้ขอบคุณครับจะพยายามอ่านให้ครบหนึ่งร้อยหกสิบคอมเมนต์นะ พี่จะได้โบรอสตอนไหนประมาณสงกรานต์นะฮะอีกาสนายชอบตอนพี่พูด น่าจะเอาฟินิกไว้ข้างหน้านะพี่เอาไว้ข้างหลังแหละไว้รับดาบโซนิกไงมีหินอีกาสนาย ssr บวกควรเอาอีกาสนาย ยู อาร์ ไหมครับก็เอาสิมันเพิ่มพลังให้ได้นะครับคำถามยอดฮิตติดเทรน ดีครับคุณสนอฟขนาดมียุงยังตีบอสได้แค่สี่ล้านเลยนะครับก็เนี่ยโซนิกมันก็แบกตีบอสดีอยู่แล้วล่ะกดหัวใจขอบคุณครับแคนดี้นำทัพโดยกีกี้ขยี้ใจดูและกดไลค์ทุกคลิปขอบคุณมากครับขอให้ยอดวิวเยอะนะนะใครใครชอบด้วงอาชูราโหมดหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยเห็นเห็นออกมาแล้วอยากได้ไหมคอมเมนต์ความรู้สึกมาหน่อย ผมเอาราชาหรือว่าฟูบุกิหรือว่าม้าดีครับนะพี่ว่าเอาราชาดีกว่าพี่ครับผมเซิร์ฟหกสองเก้ามีซอมบี้ ยู อาร์ ควรเอาราชา ยู อาร์ หรือว่าเด็ก ยู อาร์ ดีครับเอาราชาดีกว่า พาไปเที่ยวต่างประเทศหน่อยครับสภาพเงินยังไม่มีกินข้าวติดตามแล้วครับพี่กี้สุดโหดขอบคุณครับพัมกิน เล่นยาวยันลุกศึก <laughs> นี่ครับ King ยู อาร์ มันดีไหมครับ King ยู อาร์ ก็ดีนะฮะเป็นตัวที่แบบทำให้ไล่โจมตีแถม heal ด้วย boost damage ด้วยพี่กี้สี่เก้าสภาพพี่เนี่ยนะสี่เก้า พี่เอ่อสี่หก ผมจะเติมอาฟูบุกิ เอส เอส อาร์ ควรเติมแพ็คไหนในขั้นเทพสุดครับแพ็คสิบแปดบาทนั่นแหละแต่ต้องกดหลายครั้งหน่อยนะครับเติมฟุเนี่ยสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมมันก็ตกสองร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะครับเติมขั้นเทพ เติมขั้นเทพแล้วครับคุ้มมากดีมากกิกี้เกือบเกือบเวอร์ ทัด ยู อาร์ มาตอนไหนครับทัด ยู อาร์ มันอยู่ในการเติมอ่ะกิจการเติมเติมหมื่นสองหมื่นก็ได้ละใครอ่านเป็นคนหล่อนะพี่เองเนาะสุดโหดชอบเกย์อย่าชอบพี่นะพี่ไม่อยากเป็นเกย์คนมีดำร้อยสี่สิบใบทันหลานกูนึกว่าจะถามกู <laughs> เล่นกูอีกแล้ว ผมมีลูกแก้วเด็กแต่ไม่มีหินประมาณกี่เดือนรวมเซิร์ฟเหรอครับถ้าคนน้อยถึงจะรวมครับมันบอกไม่ได้ว่ากี่เดือนอะฟินิกกับด้วงควรปั้นตัวไหนดีครับถ้าเกิดว่าเป็น เอส อาร์ บวกเหรอฟินิกนะ กิกี้โคตรอันตรายพลังผม สองแสนสอง เองครับเร็วเกินบอกแล้วพี่เป็นสายฟรีตัวตึงอันดับโลกิว เซิร์ฟบวกสามห้าควรเอา ยู อาร์ ตัวอะไรดีครับราชาทะเลเหมือนกัน ร้อยใบทันไหมครับสบายฮะทันป่ะทันนะฮะขอขอบคุณหัวใจจากลุงตู่ด้วย พี่กี้บอกไซส์ขนาดของตัวเองหรือเปล่าครับไม่ใช่ สี่ร้อยห้าสิบใบทันทะเลไหมครับสบาย ถ้าเอาราชาน้ำเน่าจะทันอัศวินขับรถไถไหมครับ สบายครับห่างกันสองเดือน อ่านี่กดหน้าหัวเราะมาโปเต้ เห็นด้วยครับช่องอื่นน่ะแบบเลยช่องอ๋อคุยช่องอื่นเหรอ ให้ข้อมูลดีๆ ข้อมูลพี่ไม่ใช่ดีหรอกนะ พี่เอาข้อมูลความคิดเห็นของตัวเองมากกว่านะ สุ่มสิบใบออกกาโร่เซิร์ฟหกสามห้าปั้นดีไหมครับ ก็ปั้นมาแบกทีมได้ต้นๆ แต่ว่าหลังๆมันก็ไม่ไหวแล้ว เป็นตัวยืนกระสอบทรายไม่ย่อท้อ ตัว ยู อาร์ ตัวต่อไปคือไซอมใจลิงครับ ใครวะ มีดำร้อยสามใบทันอีกาสนายไหมครับ กูจะหลุด ถามจริงดิ เอ้ย กูจะรั่ว เออชอบช่วงอ่านคอมเมนต์มากครับ ดูเพลินนะ มันเพลินยังไงนี่ร้อยหกสิบคอมเมนต์คนดูสี่พันเนี่ย เหมือนแบบเข้ามาเมนต์ปุ๊บรีบออก กลัวยอดวิวมันขึ้นไงวะ รอ rate up ดวงเนตร ดวงเนตรมา rate up วันจันทร์หน้า ถ้างั้นร้อยแปดสิบใบทันราชาไหมครับ กูจะรู้อะ แกล้งปะเนี่ย ผมบิดละ ถ้าผมเอาคอเด็ก ยู อาร์ ตัว damage ยู อาร์ ในอนาคตควรเอาตัวอะไรครับ ก็น่าจะเป็นอาจูราโหมดหรือเปล่า อัศวินกับราชาตัวไหนโหดกว่าครับ น่าจะเป็นอัศวินครับ มันตียับยับเลยอะ เมื่อไรกาโร่ ยู อาร์ จะเข้า ถ้ากาโร่ ยู อาร์ เข้านะ พี่ว่าคนสุ่มยับยับแน่นอน เพราะว่าเป็นตัวละครที่คนชอบเยอะนะ พี่ก็เหมือนกัน พี่ไม่ขายคอนเฟกแล้วเหรอครับนะ ไม่มีเวลาทำเลยอะคือมันต้องเลือกอะถ้าเกิดว่าจะทำคอนเฟกขายอะต้องไม่ได้ไลฟ์เกมอะเพราะว่าแฟนพี่ไม่ว่างทำคอนเฟกดิ ถ้าทำจะอุดหนุนไหม ล่าสุดนี่คือเปิดโหวตนะครับ ถ้าพี่ทำคอนเฟกจะมีใครอุดหนุนพี่ไหมนะ หนึ่งพัน คนบอกซื้อ แต่พอทำจริงแม่งสิบคน นับได้เลยบาส แซด เอ็กซ์ ลิลินนะฮะ วรากรครับ คนในช่องอีกนะ พี่ดำแปดร้อยห้าสิบจะทันราชาทะเลไหมครับ กูจะหลุด อวด อวดตัวดำชัดๆ รับแอดผมหน่อยครับพี่สุดหล่อขอมา หกสามห้า วันนี้ผมสุ่มได้โบรอสร่างแรกเหรอ หรือพี่จะตบให้ลืมทางกลับบ้านเลยโบรอส โก ยู อาร์ เล่น damage หรือว่า เอช พี ครับ เล่น เอช พี ครับ ผมได้หินปลุกตื่นกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกมา ผมจะทำดีหรือครับ ทำราชาเทลึก เอส เอส อาร์ ดีครับ มันแยกกันเลยอะน้อง เอาจริงนะ กาโร่มันเป็นหินฮีโร่นะครับ เอ่อ ราชา เอส อาร์ บวกมันเป็นหินปีศาจ เพราะงั้นมันแยกกันเราทำได้ทั้งคู่นะ พี่ครับผมเล่นเซิร์ฟจีนย่อ ถ้ามีค่าคำถามครับ ราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกกับโกเคสึ เอาตัวไหนดีกว่า ราชาใต้ดินครับ เผาแรงจัดๆ แถมมีเพิ่มเลือดม่วงด้วย พี่ผมมีตั๋ว สองร้อยยี่สิบเก้า ผมจะเอาเด็กแล้วไปเอาราชา return ทันไหม แล้วก็เอาอัศวิน return ทันไหมครับ ทันอยู่นะฮะ ถ้าดูจากจำนวนตั๋วนะ พี่ครับการันตีบอมอีกสองวันผมสุ่มไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบจะทันไหมครับ เซิร์ฟ หกสามห้า อาจจะต้องกดเพชรนะฮะ ถามว่าทันไม่ทันดูคลิปพี่เป็นแนวทางตัวอย่างได้ตั้งแต่วันแรกอะ่ะ เพราะพี่เป็นสายฟรีที่เอาปู่บอมเหมือนกันนะ แต่ว่าทันนะครับ ยู หกสองศูนย์ ควรย้ายไปเซิร์ฟใหม่ไหมครับ ถ้าคนน้อยหรือว่าเล่นเบื่อหรือว่าหมดไฟเนี่ยสามารถย้ายได้นะ พี่ครับผมได้หินฟินิกซ์ เอส เอส อาร์ บวก ผมควรทำดีไหมครับ ทำเลยน้อง ถ้าเกิดเรามีตัว ยู อาร์ มันช่วย support ได้ดีเลยล่ะ ผมได้ลูกแก้วราชาทะเลลึกอูอิจฉา ดีสุดในนั้นแล้ว ดีสุดในตัวม่วง ถ้าเติมขั้นเทพมันเป็นเติมแบบคูปองอะครับ ถ้าผมจะเติมแพ็คอาวุธ แปดร้อย ของฟูบุกิ ต้องทำยังไงครับ ก็เติมเติมคูปองแล้วมาซื้อเงินสดในเกมอะน้อง มันใช้แทนเงินสดครับ คูปองนั้นอะ เปิดครบสองร้อยยี่สิบตัวแดงครับเลือกอาวุธของปู่บอมดีไหมครับเลือกมามันก็ไม่ได้ใช้แต่คิดว่าจะทำพลังทีมให้เยอะขึ้นแล้วก็มีปู่บอมอยู่ในทีมก็ใส่ได้เลยครับ ผมมีตัวดำสองร้อยสิบใบพอจะเอาราชากับอัศวินไหมครับมันทันอยู่แล้วนี่แกล้งใช่ไหม อยากเข้ากลุ่มพี่ต้องทำยังไงครับไม่ได้อยู่หกสามสี่เข้าได้ไหมครับเข้าได้ทุกคนนะครับอัด add เฟซบุ๊กของอามาเรียได้เลยดูในคอมเมนต์ของสายฟรีวันที่หนึ่งได้มีมีคอมเมนต์ของอามาเรียอยู่ อยากเข้ากลุ่มนะผมมีตัวดำเท่านี้สุ่มราชาเท่านั้นทันเด็กไหมครับ ตัวดำมี ศูนย์จุดห้า ใบทันราชากี้ไหมครับนะจะโดนเข้าที่หน้า ทันโดนไอ้เนี้ยน้องมันทันโดนเนี้ยรู้ป่ะ ผมมีตัวดำหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใบผมว่าจะเอาเด็ก ยู อาร์ เดือนเมษาแล้วค่อยเอาราชา return เดือนมิถุนาดีไหมก็ดีนะ ตัวดำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใบทันทะเลไหมครับกูจะหลุดอีกใบเดียวมึงหาไม่ได้เหรอฮะ อีกใบเดียวมึงหาไม่ได้หรือมึงมาถาม <laughs> แกล้งกันนะชัดเลย มีตัวดำอาวุธเจ็ดสิบเอาราชาอาวุธสามดาวหรือว่าอาวุธอัศวินดีครับราชาอาวุธสามดาวก็ได้พี่ว่าแม่งแรงมากและเราจะเฉิดฉายตอนนี้เลย ว่าเขาไก่ตัวเองไก่กว่าเออดิแม่งแต่ตบชนะนะครับเจอได้นะจันเบลนะ เวลเจ็ดสิบปลดล็อกของทองได้ใช่ไหมประมาณแปดสิบป่ะ เจ็ดสิบมีโอกาสได้เฉยแต่ไม่ได้ปลดล็อกดันตัวดำหนึ่งร้อยเก้าสิบทันราชาไหมครับถามไปงั้นแหละครับข้ามราชา มีตัวดำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถ้าเอาราชาทะเลจะทันเด็กไหมครับถ้าได้ก่อนการันตีน่าจะมีโอกาส ssr บวกกับเด็กพี่ว่าดีไหมมันไม่มี damage อะราชา ssr บวกก็ไม่สามารถเป็นตัว damage ที่แบกใน meta ของ ยู อาร์ ได้เพราะฉะนั้นควรจะมีตัว damage ที่เป็น ยู อาร์ ตอนนี้ผมมีสี่สิบสามตัวดำจะทันไหมครับเอออันนี้น่าถามหน่อยเสี่ยงไม่ทันอยู่นะลองเก็บไปเรื่อยดูนะ กล่องเลือกอาวุธเฉพาะจากกิจสุ่มสองร้อยยี่สิบใบเอาอะไรดีครับอืมพี่ยังไม่เลือกอะไรเลยเอาจริงป่ะเพราะว่าไม่มีตัวอะไรอ่ะใส่บอมก็ไม่คุ้มเพราะบอมมันไม่ได้ออก ulti อ่ะ เปลืองการ์ดอัพดาวเอางั้นเถอะ ตอนนี้มีตัวดำแค่ยี่สิบหกทันไหมน้อยมากอาจจะไม่ทันนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใบทันไหมกูจะหลุด หนึ่งต่อหกอัศวินชนะอย่างโกงนะอัศวินขับเคลื่อนอ่ะมามิถุนายนครับน่าสนใจเหมือนกันไก่แจ้ ราชาออฟุบุกิเอาตัวไหนดีครับถ้าเอาเป็นแบบมุมมองแบบชอบสาวก็ต้องฟุบุกิละ หกสามสี่ตัวม่วงสิบใบผมได้หินราชากับ กูคิดถึง กูคิดถึงคือใครวะเลือกตัวไหนดีครับราชาเก่งสุดครับพี่ไม่รู้ว่ากูคิดถึงคืออะไรอะ แต่ราชาทะเลเก่งสุดในตู้ตัวม่วง พี่กี้ผมจะไปหกสามหกขอคำแนะนำหน่อยครับดูคลิปสายฟรีได้เลยตั้งแต่วันที่หนึ่งอะเนาะสุดๆชอบสไตล์การทำคลิปมากครับดูตั้งแต่แรกๆเลยครับคอนเทนต์ชอบวิ่งหาเขาหานะเออมันรั่วจัด ผมขาดหินฮีโร่หนึ่งอันหาจากไหนได้บ้างครับพี่กี้ stream ตอนไหนครับความจริงอ่ะพี่ตกลงกับน้องไว้ว่า stream ทุกเย็นนะแต่ว่าไม่เหนื่อยจัดงานเยอะพี่กำลังเคลียร์งานเพื่อจะเตรียมไปกรุงเทพไงก็เลยไม่ได้ stream เท่าไหร่ถ้าถามว่าหินฮีโร่หาจากไหนสุ่มสองร้อยยี่สิบแดงก็มีหินฮีโร่เหมือนกันแต่เหมือนมันจะเปลี่ยนเป็น ยู อาร์ แล้วใช่ไหมรอกิจกรรมป่องม่วงแล้วกันที่กำลังจะมานะครับอาจจะมีก็ได้ ผมชอบเสียงอีกาสนายพี่จังเลยครับทำเสียงให้ฟังหน่อยแต่ไม่เอาภูรินะต้อง donate มาครับมันถึงจะมีแรงเปล่งเสียงอีกาเอาแค่นี้ไปก่อน เกกี้ค่าพลังหนึ่งล้านมาสามวันแล้วผมยังไม่ขึ้นเลยผมเกลือของทองมากได้แต่ป้องกันจากเซิร์ฟหกสามสองนะอ่ะขอให้สดใสชดช่วงชัชวานนะวันนี้ได้ของทองแน่นอน พี่ครับเอาใครว่าไงเอ่อมีตั๋วดำร้อยสี่สิบเจ็ดใบทันราชาเทลึกไหมครับกูจะหลุดกูขอเข้าที่หน้าที่ไหม กูขอแองเจิลแล้วก็ทะลวงตูดได้ไหมฮะ มันวะไม่ทันครับ ตอบส่งๆไปเลยไม่ทัน น้องตอนราชาทะเลมามันจะมีตั๋วสามสิบหกใบน้องลองบวกเลขดิคิดว่ามันทันไหม ระวังทัดพี่ไว้นะเพราะลูกแก้วราชาทะเลลึกมันมาอยู่ใน ไอ ดี ผมนะต้องขอบอกตรงๆนะครับว่ามีลูกแก้วไม่มีตัวก็เท่านั้นนะน้องชาย กี้เกยุงไก่แจ้มากครับโดนโจมตีผมตี ยู อาร์ ที่ตีแรงเวอร์ตีทั้งทีมตัวไหนเก่งสุดครับราชาทะเลอีกาสนาย หกสามสาม หกสามสี่มีโอกาสรวมกันไหมครับอนาคตอาจจะมี ถ้าคนน้อยถ้าผมเอาราชาทะเลลึกผมทันเด็กไหมครับมีตั๋วสองร้อยยี่สิบแปดนะถ้าเกิดได้ก่อนการันตีมีสิทธิ์ทันจักรพรรดิเด็กปั้นเป็นสาย damage จะดีไหมวะมันไม่แรงอ่ะเคยลองแล้วอ่ะบักบัก พี่ครับผมควรเอาราชากับเด็กมีลูกแก้วด้วง ssr บวกจะทำกับคิง ssr บวกจะทำครับโอ้ทีมแรงอยู่นะ ระหว่างซูริว ยู อาร์ เจนอส ยู อาร์ ควรปั้นตัวอะไรดีครับขอให้ภูริเข้า ไอ ดี พี่กี้นะเจนอสไหมเพราะมันเป็นตัวใหม่อ่ะแต่ซูริวไม่ก็ต่อยหนักอยู่นะแล้วก็ภูริอ่ะมันมาสองตัวแล้วครับน้องไป ไอ ดี น้องมั้งเหอะของดีเฮียเก็บไว้เถอะครับ ผมกะจะเติม support ช่วงวันท้ายๆคืออยากได้แค่ตัวละครมาเดินไปเดินมาอ่าเน้นความเท่เหรอทำไมเติมวันท้ายอ่ะถ้าเติมวันนี้มันจะมี quest ให้เก็บเพื่อเลเวลเราไปเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะ นะครับ อ่าเซิร์ฟหกสามสองมีโอกาสได้รวมกับเซิร์ฟพี่ไหมครับหูไกลเหมือนกันอะโอกาสน่าจะยาก อีกใจราชาอีกใจเด็กแต่ตอนนี้ไม่มีคอเล่นโค้ดไก่แจ้ได้แต่ top สี่สิบหกเซิร์ฟ พี วี พี ผมสุ่มตัวเหลืองสิบใบตัวแดงยี่สิบใบได้ทองหมดพี่อาจจะคิดว่าโชคดีแต่ได้วัคซีนแมนสามครั้งติดโอ้โหวัคซีนแมนร่างสาม สภาพ ดูคลิปพี่แล้วสนุกมากครับผมยกให้เป็นยูทูบเบอร์โน ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดหนึ่ง คือใคร สู้ครับผมขอให้พี่ได้ราชาทะเลการันตีเดี๋ยวนะนี่คือคำชมหรือว่าอะไรวะเนี่ยขอก่อนได้ไหมขอแบบ เก้าสิบ แปดสิบ ใบได้ราชาทะเลอีกาสนาย พี่กี้อัศวินหนึ่งต่อหกอย่างตึงครับชนะราชา ยู อาร์ ด้วยน่าเล่นแฮะ ก็โหตึงแข็งและกี้อันตราย ฝากให้พี่สุ่มราชาลึก ยู อาร์ ให้ผมหน่อยได้ไหมครับได้ครับฝาก ไอ ดี ไว้เดี๋ยวต้นเดือนเนี่ยสุ่มให้ผมอยู่เซิร์ฟหกสามสามอยู่เซิร์ฟใกล้กันเลยมีตั๋วหกร้อยแปดสิบสี่ใบ เอ่อรหัสผมไก่แจ้จัดครับหกสามสามพลังพอๆกับพี่เลยขนาดเปิดก่อนหนึ่งอาทิตย์เนี่ยราชากิกี้โคตรแข็งโคตรตึงโคตรอันตรายครับกิกี้สายฟรีโนหนึ่งผมสายฟรีโนศูนย์ สายพลังจีนไม่เข้าเลยฟูบุกิไก่แจ้จัด เขินคอมเมนต์ตัวเองคลิปพี่แล้วมากครับคลิปที่แล้วเหรอฟองแฮนอ๋อพี่กี้ครับแนะนำแพ็คที่น่าเติมในเกมให้ทีครับแพ็คน่าเติมในเกมนะอ่าก็อย่างที่บอกไปแพ็คตัวดำเจ็ดสิบเก้าที่มันมาต้นเดือนนะครับซื้อทุกวันเลยสิบกว่าวันนะคุ้มแน่นอนอาจถ้าดวงดีเนี่ยได้ตัวดำเยอะอาจจะเปิดตัว ยู อาร์ ได้เลยอะ ผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบจะทันไหมครับยกยอกเดือนหน้า rate up มันตัวอะไรเหรอครับผมอยากได้ดุงยุง เอส เอส อาร์ มากครับไม่ใช่ยุงอ่ะเดือนหน้าพี่จำได้แค่บ่อล่อตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดให้ ไหนๆก็ถามกันเยอะแล้วว่าเดือนหน้า rate up อะไรแป๊บหนึ่ง ขอดูคอมเมนต์ของรุ่นน้องก่อน เดือนหน้าเดือนเมษานะครับ rate up ต้นเดือนนะแทงท็อปมาสเตอร์โบรอสเมลสกาดแล้วก็เมทัลไนท์ส่วน rate up พฤษภาคม จี สี่ ดักชายกระบองเหล็กราชาทะเลแล้วก็เกเร็วครับอันนี้คือที่เขามุดไปดูเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะ ถ้าเอาฟูบุกี้ ยู อาร์ ครับชอบเป็นการส่วนตัวพี่ก็ชอบนะมันเท่เหมือนกันมันออกแนวแบบ street street ฮิปฮอปคู่กับอาชูล่าโหมดเลยอะเป็นแนวเดียวกันจักรพรรดิเด็กด้วยแนวฮิปฮอปทั้งนั้นเลยเนี่ยหลังๆอะ ราชาใต้ดินจะมาตอนไหนครับแล้วเล่นได้ยาวไหมครับเออมันเล่นได้ยาวอยู่แต่มันโคตรไม่เท่เลยมันจะมาประมาณมิถุนาป่ะหรือกรกฎาเออใช่กรกฎานะเซิร์ฟเวอร์ไทย พี่ครับผมเก็บตั๋วดำเอาอัศวิน ยู อาร์ ดีไหมครับมีตั๋วสามสิบสามใบก็ดีนะครับเล่นดีเห็นคนบอกว่าหนึ่งต่อหกไหวนี่ พี่ครับผมสุ่มวงล้อ ยู อาร์ ไปหนึ่งใบผมได้กล่อง เอส เอส อาร์ มาครับอุ้ยดวงดีอะถ้าพี่ได้นะพี่ประสานโบรอสแล้วอะ ตบพิกกี้ไม่ลงจริงๆครับโซนิกเลือดไม่ลดเลยครับตึงกว่าทัดอีกบอกแล้วว่าพี่แข็งพี่โหดพี่ตึงและพี่อันตราย พี่ครับผมดูไลฟ์พี่ทุกไลฟ์ครับแล้วก็จำครูหน่อยได้ไหมครับที่บิดพี่ห้าสิบบาทผมนี่แหละครับเป็นคนพิมพ์สภาพเอามาเดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทอะ พี่กี้ครับผมมีตั๋วสุ่มอาวุธเฉพาะอยู่สามสิบใบผมอยากได้อาวุธเฉพาะฟูบุกี้มีโอกาสทันไหมครับไม่ทันรอบแรกแต่ทัน return อาวุธนะนะ ตั๋วดำหนึ่งร้อยหกสิบใบทันทั้งสองไหมครับไม่ทันนะ ผมได้ลูกแก้วยุง ยู อาร์ ดีป่ะครับมียุง เอส เอส อาร์ อยู่แล้วครับผม ยู อาร์ ก็ดีเทิดประกอบร่างได้ก็ดีครับ ยู อาร์ ดีหมดแถมยุงเนี่ยจะทำให้ทีมเราอึดขึ้น พี่ครับผมจะทันราชาเทลึกไหมครับตอนนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบใบไม่น่าจะทันนะกูจะหลุดเลยไอ้นี่แม่งขิงนี่หว่าราชาซีฟู้ดแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับเห็นพี่ชอบพูดนะแรงแล้วพี่จะตีน้องให้ดูนะลองทักมาดิเอาให้ล่วง โอ ที เค one turn kill ผมมีหนึ่งร้อยสี่สิบเอาเด็กแล้วเอาราชา return ทันไหมครับทันอยู่ ผมควรไปเซิร์ฟใหม่ปะครับผมเปิดของทองสี่ทินได้ป้องกันไม่ควรครับทนเล่นต่อดีกว่าเพราะว่าไปเซิร์ฟใหม่ยังไงเราก็มีโอกาสเกลือของทองอยู่ดีทนเล่นยาวๆดีกว่า ผมท้อเลยที่พรุ่งนี้เนี่ยเข้าค่ายสามวันสองคืนไม่ได้เล่นสองวันโอ้โหเสียใจเกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องเล่นทุกวันนะเพราะว่าถ้าไม่เล่นทุกวันเนี่ย ไอ ดี มันจะไก่แจ้ ผมมีตัวดำสองร้อยสี่สิบพี่ว่าจะทันทั้งสองตัวเลยไหมครับกูถามจริง คนดูตอบซิว่ามันทันไหม วันที่สิบสองยานเข้าแล้วนะกิกกี้กิวพี่มีมิลินตีแล้วไวจัดอะกิวลิลินอะกิวอะไรนะรีบิท ได้ทัดสองแต่ไม่สุดเหมือนโซนิกพลังแสนสามทัดแค่หกหมื่นพี่กี้ครับอัศวินจักรกลดีไหมครับจะได้สุ่มดีอยู่นะฮะ ผมสุ่มได้ลูกแก้วราชาน้ำตื้นแต่ไม่มีตัวอวยพรหน่อยครับเดี๋ยวมีเพิ่มเรทพฤษภาไงโทนอีกสองเดือน <laughs> ขอให้ได้ ใครเห็นอันนี้ขอให้เกลือแบบไก่แจ้สภาพแค่ไม่เห็นก็เกลืออยู่แล้วนี่เห็นนี่เกลือไปใหญ่เลยมั้งเนี่ยตั๋วม่วงอีกสิบใบการันตีเอาอะไรดีครับอาราชาทะเลอีกาสนายฮะผมสุ่มหนึ่งใบได้ลูกแก้วยุงแต่ไม่มียุง เอส อาร์ นะได้ลูกแก้วยุงและเอาหินจากไหนนะสภาพโดนเกมมันหลอกแล้วเกมอ่ะมันชอบหลอกให้เราสุ่มต่อด้วยการที่ให้ลูกแก้วมาโลแรกครับและโลที่เหลือเนี่ยสุดท้ายเกลือเละเทะการันตีเสียเงิน กูจะรั่วกับเกม